ฮัลโหล สวัสดีทุกคน กลับมาอีกแล้วนะกับการรีวิว และลิปสติกที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์แรกของแบรนด์ Pila by Doctor Wassana ก่อนอื่นเราขอมาพูดถึงแบรนด์ Pila by Doctor Wassana ก่อนนะ ทุกคนอาจจะแบบ เฮ้ยไม่เคยได้ยินชื่อนี้มันคือแบรนด์อะไรยังไง เราก็เลยอยากจะมาเล่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆของแบรนด์นี้ให้ทุกคนได้ฟังกันก่อน แบรนด์ Pila by Doctor Wassana เนี่ยถือว่าได้แยกออกมาจากแบรนด์บิฮาดะ by Doctor Wassana ที่ก่อนหน้านี้ใครๆหลายๆคนอาจจะได้เคยดูคลิปที่เราเคยรีวิวผลิตภัณฑ์ของบิฮาดะ by Doctor Wassana ไปบ้างแล้ว หรือบางคนก็อาจจะได้เคยลองใช้ไปบ้างแล้วนะ ซึ่งแบรนด์บิฮาดะ by Doctor Wassana จะเน้นไปในเรื่องของการดูแลผิวหน้าผิวพรรณรวมไปถึงผมนะ ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีผลิตภัณฑ์ออกมามากมายหลากหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมครีมกันแดดสบู่ล้างหน้า hand cream โลชั่น รวมไปถึงแชมพูแล้วก็ conditioner ด้วยนะ แต่สำหรับแบรนด์น้องใหม่อย่าง Pila by Doctor Wassana เนี่ย ก็จะเน้นไปในเรื่องของ cosmetic เลย ซึ่งตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่คลอดออกมาเป็นสิ่งแรกเลยเนี่ย ก็คือตรงนี้เลยที่เราเห็นกันนะ ก็คือจะเป็นลิปสติกนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวลิปสติกกันนะว่าเป็นลิปสติกยังไง มันแตกต่างจากแบรนด์หรือว่ายี่ห้ออื่นยังไงบ้าง แล้วก็มีคุณสมบัติอะไรยังไงกันบ้าง และสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกของแบรนด์นั่นก็คือลิปสติกที่เราได้บอกไปนั้น
เราได้มีส่วนร่วมในนี้ด้วยนะก็คือตื่นเต้นมากๆก็คือขอขอบคุณทางแบรนด์มากๆเลยนะที่ไว้ใจให้เราได้เป็นหนึ่งในหุ้นส่วน
คือแบบตื่นเต้นมากๆ และเราก็เต็มที่มากๆเลยนะ คือสำหรับผลิตภัณฑ์แรกเนี่ยก็คือเป็นลิปสติกเนาะที่เราได้บอกไป คือเราแบบใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเลือกโลโก้ของแบรนด์เลยนะ
คือแบบตอนแรกคิดกันหนักมากว่าจะเอาโลโก้เป็นแบบไหนยังไงนะตอนนี้เราก็เลยอยากจะมาตีตลาดทางด้านญี่ปุ่นด้วยเราก็เลยเน้นไปทางอ่าลักษณะอะไรก็ได้ที่แบบแสดงออกถึงความเป็นไทยก็เลยคุยกันว่าเอองั้นเอาเน้นไปทางตัวอะไรก็ได้ไหมที่แบบเป็นไทยเป็นตัวการ์ตูนหรือเป็นอะไรก็ได้ที่สื่อความเป็นไทยได้ด้วยอย่างนี้ก็เลยได้เป็นน้องพิลาคนนี้มานั่นเองเนาะแล้วก็
ยังมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์คือแพ็กเกจนี้ด้วยนะ ตอนแรกก็คือเลือกกันหลายรอบมากว่าแบบจะดีไซน์ออกแบบกันมายังไง กระดาษจะเป็นยังไง ตัวโลโก้จะอยู่แบบไหนยังไง สียังไงอะไรอย่างเงี้ย คือทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดจริงๆ แบบดูการปรับแก้แล้วแก้อีก คือเอาให้มันแบบได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะ และเราก็ไม่ได้เน้นแค่ตัวแพ็กเกจที่จะให้ดีอย่างเดียวเท่านั้นนะ เรายังเน้นไปถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่จะต้องแบบออกมาให้ดีที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจอยากให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าก็เกิดปัญหามากมายคือ
เราปรับเรา แก้คือหลากหลายหลายรอบมากจริงๆมันเลยทำให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่สามารถออกมาได้ทันในช่วงปลายปีที่แล้วได้เนาะ
คือพูดได้เลยว่าเราทุกคนเนี่ยใส่ใจแล้วก็ทดลองเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆนะ
อย่างตัวเนื้อลิปเนี่ยคือเราแบบลองกันแล้วลองกันอีกเฮ้ยเอาเนื้อแบบไหนดีเนื้อยังไงดีปรับตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้ได้เนื้อที่มันโอเคเนาะแล้วก็อย่างตัวสีลิปอย่างเงี้ยก็ต้องมาเลือกกันว่าเฮ้ยเอาสียังไงสีแบบไหนลองแล้วลองอีก
ปรับทุกอย่างมาจนกว่ามันจะโอเคได้สิ่งที่ดีที่สุดจริงๆนะคือพูดได้เลยว่าช่วงนั้นนะคือปากเราเยินมากเพราะว่ามันต้องลองแล้วก็ลบลองลบอะไรเงี้ยเพื่อดูผลิตภัณฑ์ ให้มันครบทุกสีนะและเราก็ไม่ได้แค่ลองแล้วก็เช็ดออกลองแล้วก็เช็ดออกอย่างเดียวเท่านั้นนะพอเราลองแล้วเช็ดออกเช็ดออกเนี่ยจนแบบเออได้อันไหนที่มันดูโอเคแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาลองแบบทาทั้งวันอีกอะว่าในการที่เอามาทาทั้งวันในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นยังไงผลออกมาเป็นยังไงเนื้อติดทนไหมชุ่มชื้นไหมทาแล้วปากแตกไหมสีตกล่องไหมอะไรอย่างนี้อีกนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์เนี้ยออกได้ล่าช้ากว่าที่เราตั้งใจไว้เป็นเวลาแบบ สองสาม เดือนเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรยังไงเราก็คิดว่าเราเน้นอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดมากกว่าเนาะจะเป็น timing หรือช่วงไหนที่จะต้องออกเนี่ยก็เป็นเรื่องอรองละกันสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆก็คืออยากจะให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดจริงๆนะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ออกมานี้ก็มีชื่อว่า Natural and Organic Tint Lip Balm หลังจากที่ทุกคนได้ยินชื่อผลิตภัณฑ์ไปแล้วทุกคนก็น่าจะรู้กันเลยนะว่าผลิตภัณฑ์ลิปสติกตัวนี้ไม่ได้เป็นลิปสติกธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแต่ยังเป็นลิปสติกที่เป็นออร์แกนิกอีกด้วยเพราะฉะนั้นไว้ใจแล้วก็สบายใจได้เลยนะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมอะไรทางด้านเคมีเลยทุกอย่างเนี่ยเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะและเนื่องด้วยจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทำมาจากส่วนผสมธรรมชาติทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาในการคัดเลือกแล้วก็ทดลองเนื้อลิปเป็นระยะเวลานานพอสมควรอย่างที่เราได้เล่าไปในช่วงแรกเลยเพราะว่าการที่เราใช้ส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิกหรือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเนื้อลิปได้บางครั้งเนี่ยทางโรงงานทำออกมาให้เราเนี่ยก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อโอเคแล้วแต่พอได้มีการขนส่งมาที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเราได้มาทดลองแล้วเอ้ยอากาศมันคงต่างกันระหว่างที่ไทยและที่ญี่ปุ่นเนื้อลิปก็มีความแตกต่างกันหรือบางทีใช้ไปนานๆเนื้อลิปเละบ้างหรือบางทีเนื้อลิปเนี่ยมีกลิ่นที่แรงบ้างเพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติทั้งหมดเลยเนาะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยควบคุมทุกอย่างค่อนข้างยากลำบากมันก็เลยทำให้เราต้องเสียเวลาแล้วก็ใช้เวลาในเรื่องของการทดลองพวกเนี้ย นานพอสมควรเลยนะ ซึ่งส่วนผสมออร์แกนิกจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้นั้นอาทิเช่น shea butter น้ำมันระหุง แว็กซ์จากรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมัน sweet almond jojoba oil และอื่นๆอีกมากมาย และนอกจากจะเป็นลิปออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีคุณสมบัติเป็นลิปมันที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับปากของเรา อีกทั้งยังเป็น tint ได้อีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นรับรองได้เลยว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยปากของเราจะมีความชุ่มชื้น แล้วก็สีเนี่ยจะติดคงทนได้นานแน่นอนนะ Natural and Organic Tint Lip Balm มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน สีแรกเบอร์ ศูนย์ศูนย์ เป็นลิปมันไม่มีสีสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย เบอร์ ศูนย์หนึ่ง สีนูดสามารถใช้เดี่ยวๆ หรือจะนำไป blend กับสีอื่นก็ได้ เบอร์ ศูนย์สอง สีส้มอมแดง เบอร์ ศูนย์สาม สีชมพูอ่อน ท้ายเบอร์ ศูนย์สี่ เป็นสีชมพูเช่นกัน แต่ว่าจะเข้มกว่าเบอร์สีชมพู ศูนย์สาม ซึ่งพูดได้เลยว่าสีเนี้ยเป็นสีที่ทุกคนเห็นแล้วอะทุกคนก็จะบอกเลยว่าเป็นสีที่คือเรามากๆ คือเป็นสีที่ใช่สำหรับเรามากๆ แล้วก็พูดเลยนะว่าสีนี้เป็นสีที่เราเลือก เพราะเราชอบมาก แต่เราก็แอบกังวลว่าเฮ้ยคนอื่นจะใช้ไหมอะคนอื่นจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ย จากที่ทุกคนได้เห็นสวอชลงไปที่แขนนะอาจจะเห็นว่าเป็นสีที่ค่อนข้างเข้ม แต่เมื่อใช้กับปากเราจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เข้มแล้วก็จะไม่ได้สดขนาดนั้นทุกคน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวไปนะ มันก็ไม่ได้จะแบบแป่นอะไรขนาดนั้น เราก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะใช้ได้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะลองมาทาที่ปากให้ทุกคนได้ดูกันชัดๆเลยนะว่า เมื่อลองทาลงปากแล้วเนี่ยสีจะเป็นยังไง
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
เป็นไงบ้างทุกคนหลังจากที่ได้ดูเราลองทาลิปลงบนปากนะ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นสีชัดๆกันแล้ว แต่ละคนชอบสีไหนยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ แต่ด้วยความที่ลิปของเราเนี่ยเป็นทั้งออร์แกนิกแล้วก็เป็นลิปบาล์มเนาะเพราะฉะนั้นสีเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ออกแบบชัดเจนเหมือนถ้าเป็นลิปสติกทั่วไปนะสำหรับเรานะสีที่ชอบที่สุดก็คือเป็นสีศูนย์สี่นะสีชมพูเลยนะ อันนี้เป็นสีที่แบบตั้งแต่เห็นตอนแรกเลยอะเป็นสีที่เราแบบจองเลยสีนี้ฉันเลือกฉันแบบโอ้ยฉันอยากได้มากคือเป็นสีที่ใช่เราจริงๆอะแต่สำหรับใครที่ดูแล้วแบบเฮ้ยมันอาจจะแจ๋นไปหรือเปล่าหรือแป๋นไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาไปอ่า blend กับสีศูนย์หนึ่งที่เป็นสีนูดได้เลยนะก็ทำให้สีเนี่ย soft ลงไปอย่างที่ปากเรานะตอนนี้เนาะตอนนี้ก็เป็นการผสมกันระหว่าง สี่ศูนย์หนึ่ง ที่เป็นสีนูดแล้วก็ สี่ศูนย์สี่ ที่เป็นสีชมพู สำหรับราคาก็อยู่ที่แท่งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นถ้าใครสนใจอยากจะลองหรืออยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปกดกันได้เลยนะที่ Lazada แล้วก็ Shopee สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะทุกคนยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยที่ดูคลิปของเรามาจนจบนะยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้เราก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้เราด้วยนะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย